สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาครับ หนุ่มกอล์ฟพาแซ่บ มื้อนี้ผมได้ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้อง น้ำตกของผมเป็นน้ำตกเนื้อเปื่อยเส้นเล็กเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้คือผมสั่งเป็นพิเศษ อันเนื้อเปื่อยนะ แม่ค้ามันได้เอาเนื้อเปื่อยใส่ผมหลายขึ้น เพราะสั่งพิเศษ นี่ ในส่วนนี้เนื้อเปื่อยพร้อมด้วยลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง นะ ส่วนผักนี่ก็คือแม่ค้าว่าหยิบเอาเลย ลูกค้าหยิบเอาไปกินบ้าน สิเอาเท่าใดก็หยิบเอาเลย ผู้ใดมาช้าก็บ่ได้กินผักกัน ก๋วยเตี๋ยวมีอยู่แต่ว่าผักก็เอาไปกินเพิ่ม เบิดแล้วคือเบิด ตัวนั้นแม่ค้าว่า ส่วนกินก๋วยเตี๋ยวนี่ พี่น้องผู้ใดมักอันเส้น มักอันน้ำแบบใดนี่ ตามที่พี่น้องมักครับ แต่ส่วนผมเลยเด้อ ผมหนุ่มกอล์ฟแล้วมักกินแบบพวกอันน้ำตกกันส่วนหลายก๋วยเตี๋ยว ผมกินน้ำตกมันแซ่บนะ แล้วก็กินมาหลายเจ้าคือกัน ว่าจะเป็นอันน้ำตกนี่แซ่บคัก แต่เจ้านี่นี่ เจ้าพิเศษผมเลยแหละ กินดู แล้วก็บ่ไกลความซื้อ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนี่แม่ค้าเพิ่นนี่บอกลูกค้าทุกคนนั่นแหละว่า เอาแยกน้ำ บ่แยกน้ำก็บ่แยกน้ำ มันก็ใส่น้ำให้เลย แต่ผู้ใดมักแยกก็แยกให้หั่น แต่ว่าอยู่หั่นนี่สิบ่มีน้ำใสเด้อ สิมีแต่น้ำตกอย่างเดียว ก๋วยเตี๋ยวอันน้ำตกเนื้อเปื่อยนี่ บอกเลยว่าเนื้อเปื่อยๆ แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ผู้ใดมักกินแบบใดนั่น มักน้ำตกคือน้ำใส เนื้อเปื่อยพี่น้องซื้อกินได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผู้ใดมักเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเด้อครับ แต่ส่วนผมแล้วบอกเลยว่าซื้อกินก๋วยเตี๋ยวน่ะซื้อได้ดีครับ แต่ว่าซื้อกินดู แต่ว่าเฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับ ก๋วยเตี๋ยว เท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ